มิยาโมโตะ โชคโหลดหนึ่ง ของเดิมมันอยู่นี่ครับ มันทำให้ข้างบนสปริงมันล้างตรงนี้ครับมันล้าง เดี๋ยวเรายกขึ้นมาที่เดิมอ่ะที่เดิมนะครับ ตรงนี้ครับที่เดิม ที่เดิมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ หัวอยู่นี่ครับ เราต้องกดสปริงเยอะ มันจะทำให้เกิดอาการกระด้างครับ อันนี้เราเลื่อนถาดลงมา เลื่อนถาดลงมาสามหุ่นปุ๊บ เนี่ยครับ พอดีเลยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ กดสปริงไม่เยอะครับ ไม่รั้งครับ ไม่แข็งกระด้างครับ เอาสปริงออกนะครับ เสร็จแล้วโช้คเราทำเป็นน้ำมันกึ่งแก๊สครับ นุ่มๆหนึบๆอ่ะกดดูหน่อยครับ กดโดยอาร์มสตูเย เนี่ยครับน้ำมันกึ่งแก๊ส กดลงที่สุดแล้วครับ นุ่มหนึบแน่นอนครับ ชัวร์ครับเพื่อรับน้ำหนักเครื่องต้องเป็นน้ำมันกึ่งแก๊สครับ ใส่รถหน่วยกู้ภัยครับผม ขอบพระคุณมากๆคุณลูกค้ามากๆครับ สนใจติดต่อมาได้ครับผม โหลดเลื่อนถาดมิยา โอเคครับ